สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้าวันนี้ก็มาเจอกันเวลาเดิมเนาะแต่ว่าตอนนี้นะเจ้าเหมือนนะมืดจ้าแล้วเจ้าปกติจะมืดเร็วเนาะครูนูเป็นคนพะเยานะเจ้าอยู่อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะเจ้าใครที่อยู่ภาคเหนืออยู่พะเยาอยู่เชียงรายเจ้าอยู่ใกล้ใกล้เคียงกันเจ้าสามารถมาปรึกษาพูดคุยครูนูกับเกี่ยวกับการทำออนไลน์ได้นะเจ้าเพราะว่าการที่เฮามาทำออนไลน์มันทำให้เฮามีความสุขและมีความรู้ตัวนะเจ้าและแหมยางสามารถสร้างเงินบนโลกออนไลน์ได้ด้วยนะเจ้าสวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้ครูนูก็มาแบ่งปันความรู้ดีๆเหมือนเช่นทุกๆวันนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายครูนูได้นะคะเดี๋ยวครูนูก็ต้องสนับสนุนสวัสดีค่ะครูยุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะเดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ ขอบคุณครูยุ้ยมากๆเลยค่ะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะตลอดเลยขอบคุณนะคะครูนูมาแบ่งปันธรรมชาติตอนนี้นะคะรู้สึกว่ามืดช้ากว่าปกติแล้วเหมือนอากาศมันจะเริ่มร้อนแล้วหรือเปล่านะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะครูยุ้ยรับเลยนะคะรักและขอบคุณมากๆเลยค่ะครูยุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะครูยุ้ยครูนูขอสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะครูยุ้ยช่วยสนับสนุนครูนูออกไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกตอนนี้ก็ต้นปีอยู่นะเอ๊ะฉันยังไม่รู้ที่จะให้ของขวัญอะไรกับตัวเองเลยนะคะครูนูบอกได้เลยค่ะว่าการที่เราจะให้ของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับเรานั้นนะคะคือการที่เราลงทุนกับตัวเองค่ะสวัสดีค่ะโค้ชพี่เจี๊ยบขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันสวัสดีปีใหม่นะคะโค้ชพี่เจี๊ยบครูยุ้ยนะคะเรา ขอบคุณมากค่ะ เราก็ต้องสดใสขึ้นทุกๆวันเช่นกันนะคะทุกคนครูรับเลยนะคะความน่ารักสดใสและครูเห็นทุกๆคนนะคะก็น่ารักสดใสคือออร่าขึ้นกันทุกๆคนเลยค่ะ เรามาอยู่บนโลกออนไลน์มันทำให้เรามีความสุขจากโลกภายในส่งผลให้เราสดใสสู่โลกภายนอกใช่ไหมคะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวครูนูขอจะสนับสนุนตัวเองยังไม่เห็นตัวเองเลยค่ะ <laughs> หาตัวเองไม่เจอในโทรศัพท์นะคะใครที่เข้ามาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยครูนูแชร์ออกไปนะคะวันนี้ครูนูจะมาให้ของขวัญตัวครูนูเองและก็ให้ของขวัญกับทุกๆคนค่ะ เชื่อว่าทุกคนนะคะอยากที่จะให้ของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองเช่นกันนะคะแต่บางคนก็ยังไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะฉันจะสามารถให้ของขวัญอะไรที่ มันพิเศษที่และยอดเยี่ยมสำหรับฉันได้บ้างนะคะหลายคนมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องแบบไปลงทุนอะไรเยอะแยะหรือเปล่าเพราะว่าของขวัญที่ฉันอยากได้นั้นมันเป็นราคาสูงอะไรแบบนี้เนาะแล้วแต่ว่าใครชื่นชอบอะไรแบบไหนแต่บอกได้เลยค่ะว่ายุคนี้เราอะยุค 5G อะสิ่งที่เราควรที่จะให้ของขวัญยอดเยี่ยมได้เป็นการลงทุนน้อยที่สุดก็คือการลงทุนกับตัวเรานี่แหละค่ะ แชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ <laughs> สนับสนุนขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนที่เข้ามาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะและ ช่วยครูนูแชร์ช่วยครูนูแบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปนะคะ ครูนูก็จะแชร์ตัวเองก็ไม่ไปไหนสักที <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะเรามาแจกรอยยิ้มมาแจกความสุขแบบนี้นั่นก็หมายความว่าเรามาให้ของขวัญตัวเองเช่นกันนะคะทุกคนอย่าคิดว่าการที่คุณขึ้นมาบนโลกออนไลน์แล้วคุณไม่ได้อะไรนะคะแค่คุณได้เริ่มต้นคุณก็ได้ความกล้าความสามารถของคุณเพิ่มพูนจากเดิมแล้วค่ะและนี่ก็เป็นของขวัญที่ยอดเยี่ยมเช่นกันนะคะ โทรศัพท์เครื่องนี้อาจจะใจเย็นนิดนึงนะคะเหมือนกับอากาศตอนนี้เย็นสบายมากๆเลยค่ะทุกคนเห็นลมพัดใช่ไหมคะ <laughs> ลมพัดสบายเย็นสบายวันนี้นะคะรู้สึกว่าบรรยากาศใช่ค่ะโค้ชพี่เจี๊ยบลงทุนกับตัวเองเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะแล้วบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าแล้วการลงทุนกับตัวเองเนี่ยต้องลงทุนอะไรยังไงนะคะมาฟังกันเลยค่ะทุกคนสิ่งแรกเลยนะคะที่เราต้องลงทุนเราทุกคนปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะว่าตอนนี้มันเป็นยุค 5G แล้วนะคะเมื่อก่อนก็ยังเป็น โทรศัพท์ธรรมดาเป็นยุคธรรมดายุค 2G 3G แล้วก็มา 4G อ้าวยุคนี้มา 5G แล้วอีกหน่อยมันก็คงจะเป็น 6G ไปถึง 10G นู่นเลยเนาะ <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะเรารู้แล้วว่ามันพัฒนาไปเร็วมากๆนะคะในเมื่อแม้กระทั่งยุควิวัฒนาการมันเร็วขนาดนี้ตัวเราก็ควรที่จะลงทุนตัวเองกับการเรียนรู้ทักษะการทำออนไลน์นี่แหละค่ะ ใช่ค่ะคนที่เจ็บตอนนี้มันยุค 5G แล้วเนาะมันเร็วมันแรงฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวให้เร็วให้แรงด้วยนะคะ ทุกคนนะคะครูนูเชื่อว่าเรารู้แล้วว่าโอ้มันยุค 5G อ่ะแล้วฉันจะทำยังไงนะคะเราก็แค่เอาตัวของเราไปลงทุนในการเรียนรู้ทักษะการทำออนไลน์ค่ะนั่นมัน เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและสุดยอดที่สุดเลยนะคะอย่างครูนูโค้ชพี่เจี๊ยบนะคะและก็ครูยุ้ยนะคะทุกคนที่มาเจอครูนูในวันนี้นะคะเราอ่ะได้ลงทุนกับตัวเองไปมากแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่กล้าที่จะลงทุนที่ไม่กล้าเราอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงใช่ไหมคะฉะนั้นวันนี้นะคะทักษะการทำออนไลน์นั้นมันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรที่จะเข้าไปเรียนรู้พัฒนาค่ะซึ่งทักษะการทำออนไลน์นั้นก็มีมากมายค่ะเช่นการออกมาไลฟ์หน้ากล้องการทำคลิปวิดีโอการพูดหน้ากล้องนะคะมันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทักษะการขายนะคะ เราเห็นเลยว่าอุ๊ยทำไมมันเยอะจังแล้วฉันจะต้องเรียนอะไรก่อนดีนะคะง่ายๆเลยขั้นตอนแรกสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันนี้ในยุค 5G นี้การที่เราออกมาไลฟ์หน้ากล้องนี่เลยค่ะเป็นสิ่งแรกเลยที่ทุกคนควรที่จะลงเรียนนะคะ เพราะว่าพอเราเริ่มออกหน้ากล้องแล้วเราก็จะสามารถรู้ว่าอ๋อในเมื่อฉันออกหน้ากล้องแล้วฉันจะต้องทำยังไงต่อไปก็ไปเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ รู้ไว้เลยนะคะว่าถ้าเราไม่มีทักษะการทำออนไลน์เลยอ่ะเราก็จะไม่สามารถที่จะทันเขาได้เหมือนกับว่าเราก็เห็นอยู่เนาะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าอะไรก็ตามเขาก็ขึ้นมาทำออนไลน์กันหมดแล้วนะคะสิ่งสำคัญที่สุดแค่เราลงทุนกับตัวเองมาเรียนทักษะการทำออนไลน์นะคะคุณชื่นชอบในทักษะไหนนะคะซึ่งบางคนอาจจะมีทักษะการขายอยู่แล้วแต่ยังไม่กล้าออกหน้ากล้องเราก็แค่ไปเรียนเพิ่มเติมการออกหน้ากล้องค่ะหรือใครออกหน้ากล้องแล้วเอ๊ะฉันยังพูดไม่เก่งฉันก็ไปเรียนเพิ่มเติมการพูดนะคะมันมีอะไรเยอะแยะเลยค่ะที่ให้เราเรียนให้เราศึกษาให้เราลงทุนและมันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนเพื่อตัวคุณและเป็นของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับคุณเลยนะคะฉะนั้นไปเช็คตัวคุณนะคะว่าคุณยังไม่มีทักษะอะไรนะคะบางคนอาจจะยังไม่มีทักษะอะไรเลยก็ได้นะคะเกี่ยวกับการทำออนไลน์เนาะแต่ครูนูเชื่อว่ายุคนี้แล้วอ่ะมันเป็นตั้งแต่ยุคก่อนๆแล้วเนาะที่ปีที่แล้วหรือว่าหลายๆปีมาแล้วก็ว่าได้หลายคนคงเริ่มที่จะเรียนรู้แล้วแต่เราไม่รู้ว่าเราควรที่จะเรียนวิชาไหนดีใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเก่งอันไหนแล้วบ้างคุณก็สามารถไปเรียนรู้ไปเรียนเพิ่มเติมนะคะได้แบบง่ายๆเลยค่ะเลือกเอาเลยนะคะทักษะอาจจะเป็นทำคลิปทักษะการพูดทักษะการออกมาไลฟ์สดนะคะทักษะการแบบถ่ายภาพเนาะตอนนี้มันสำคัญทุกอย่างเลยนะคะทักษะเกี่ยวกับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถที่จะเอาขึ้นมาอยู่บนออนไลน์ได้แล้วค่ะทุกคนแล้วก็ของขวัญที่2เลยนะคะการเรียนรู้ทักษะการปรับลุคของคุณหรือปรับภาพลักษณ์ของคุณนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะหลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันก็ขึ้นมาบนโลกออนไลน์แล้ว ฉันจะต้อง ทำตัวเองแบบไหนสวยยังไงแบบนี้นะคะจริงๆแล้วการปรับลุคของเราก็คือคุณก็ทำเวอร์ชั่นของคุณให้ดีที่สุดค่ะเพราะบางคนอาจจะไม่เข้าใจคิดว่าฉันจะต้องสวยเลิศเลิศเลอ perfect เลยหรือเปล่านะคะเพราะว่าทุกคนนั้นนะคะมีบุคลิกมีความสวยมีแบบ ภาพลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะฉะนั้นหลายคนมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องไปซื้อเสื้อผ้าแพงๆหรือเปล่าต่างหูแพงๆหรือเปล่าสร้อยคอแพงๆหรือเปล่านะคะหรือว่าทำอะไรที่มันต้องใช้ทุนเยอะๆนะคะไม่จำเป็นขนาดนั้นค่ะทุกคนแค่คุณปรับเปลี่ยนตัวเองปรับลุคตัวเองให้ดูดีในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณนะคะอย่างหลายคนรู้สึกว่าภาพลักษณ์ของฉันตอนแรกๆอย่างครูนูนะคะออกมาครูนูก็ไม่เคยแต่งหน้าแบบเราแต่งไม่เป็นไงคะแล้วทีนี้พอเรามีความรู้สึกว่าอ๋อการออกมาหน้ากล้องนี้เราจะต้องแต่งหน้าให้เป็นเราก็ไปเรียนเพิ่มเติมค่ะแล้วก็ปรับเสื้อผ้าของเรานะคะให้จากเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรแบบนี้เราก็มาแต่งตามแบบฉบับของเรานะคะใครชื่นชอบแบบไหนนะคะตามเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณคุณก็ทำให้ดีในเวอร์ชั่นของคุณนะคะเพราะว่าการที่เราปรับเปลี่ยนลุคปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์นั้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะครูนูพูดเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เพราะทุกคนนะคะ เวลาที่เขาเห็นเราเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อน่าเชื่อถือน่าเชื่อใจนะคะ จริงๆแล้วการที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ เราลงทุนกับตัวเองนะคะ เรามีความรู้สึกว่าฉันปรับเปลี่ยน mindset แล้วนะคะ มันจะทำให้คุณสวยขึ้น และก็ภาพลักษณ์หรือว่าบุคลิกภาพของคุณก็จะดูดีขึ้นแน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้การที่เราอยู่ในยุค 5G แล้วบางคนมีความรู้สึกว่าฉันไม่ต้องแต่งตัวสวยก็ได้ หรือว่าฉันแต่งตัวแบบธรรมดาเสื้อยืดกางเกงยีนหน้าก็ไม่แต่งอะไรแบบนี้จริง ๆ แล้วขนาดแม้กระทั่งในโลกออฟไลน์เนาะเวลาที่เราไปทำธุระหรือว่าไปธนาคารบ้าง ไปติดต่อราชการบ้างหรือว่าไปติดต่องานที่ไหนก็ตามนะคะ เวลาที่เราแต่งตัวดี เราแต่งตัวแบบน่าเชื่อถือ เขาก็จะให้การต้อนรับเราให้การเชื่อถือเรามากกว่าการที่เราแต่งตัวมอซออะไรแบบนี้เนาะฉะนั้นแล้วนะคะ มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย ถ้าคุณลงทุนกับตัวเองในการปรับภาพลักษณ์ปรับลุคของคุณนะคะ ให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณนะคะ ไม่ต้องไปสวยเหมือนใคร ไม่ต้องไปดูดีเหมือนใครนะคะ เพราะว่าถ้าเราแบบมีความรู้สึกว่าเราไปสวยไปดูดีเหมือนคนอื่น แล้วเราไม่มั่นใจอ่ะ มันก็ไม่ใช่เรานะคะ ฉะนั้นแล้วการที่คุณจะปรับลุคปรับภาพลักษณ์ให้ดูดี คุณต้องมั่นใจด้วยค่ะว่า นี่แหละมันเป็นฉันนี่แหละมันใช่ฉันนะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าถ้าคุณแต่งแบบสวยมากมาย แต่มันไม่ใช่คุณอ่ะ มันก็ไม่ได้สำคัญเลยค่ะ จริงๆแล้วมันอยู่ที่ความมั่นใจของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ การปรับลุคปรับภาพลักษณ์มันจะทำให้คุณมั่นใจในตัวของคุณเอง และเวลาที่มีคนเข้ามาชมเรา เขาก็จะรู้และรับถึงพลังที่เรามั่นใจส่งต่อออกไปให้เขาได้ค่ะ เอาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสำหรับคุณ และรู้สึกว่าฉันมั่นใจในเวอร์ชั่นนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่3ที่คุณจะให้ของขวัญที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือทักษะการมีสายสัมพันธ์กับผู้คนค่ะครูไม่เห็นคอมเมนต์ใครนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครคอมเมนต์มาหรือเปล่า <laughs> ฉะนั้นนะคะสำคัญที่สุดการที่ยุคนี้มันเป็นยุคออนไลน์บางคนมีความรู้สึกว่างั้นฉันจะต้องไปหาเพื่อนเยอะๆหรือเปล่าเพื่อนในโลกออฟไลน์หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วนะคะ เพื่อนในโลกออฟไลน์ที่เรามีอยู่แล้วก็ดีค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนหนึ่งที่มีแบบความรู้สึกว่าฉันให้ของขวัญปีใหม่ที่ดีและยอดเยี่ยมสำหรับตัวเองนั้น เราควรที่จะเลือกคบหรือว่ามีสายสัมพันธ์กับคนที่เขามีพลังงานด้านบวก มีความฝันมีเป้าหมายเดียวกันกับเราค่ะ ซึ่งสามารถที่จะสานสัมพันธ์หรือเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของเราได้ด้วยการออกมาหน้าจอหน้ากล้องแบบนี้แหละค่ะ เพราะอย่างครูนูออกมาทุกวันนี้นะคะ เพื่อนในโลกออฟไลน์เราก็ยังคบกันอยู่แต่บางครั้งอ่ะเขามีสัมพันธ์กันแบบกับเราเวลาที่เราพูด ก็ไม่เข้าใจกันอะ mindset ไม่ตรงกันแบบนี้แล้วก็เป้าหมายความฝันก็อาจจะมีเหมือนกันแต่คนนึงไม่เชื่อแต่คนเราอ่ะมีความเชื่อแบบนี้นะคะถ้าเราสายสัมพันธ์กับเพื่อนกลุ่มที่ยังมี mindset ที่แตกต่างกันออกไปมันก็จะทำให้เราโดนดูดพลังค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณลงทุนในการสายสัมพันธ์เชื่อมโยงสัมพันธ์ กับเพื่อนบนออนไลน์มันจะเป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ แค่ง่ายๆนะคะคุณเอาหน้ามาออกหน้ากล้องแบบนี้อย่างเช่นคุณเป็นแม่ค้าคุณเป็นใครก็ตามคุณอยากจะมีเพื่อนใหม่ๆและเป็นเพื่อนที่มี mindset เดียวกันกับคุณอ่ะคุณก็แค่ออกมาไลฟ์คุณจะได้เจอกัลยาณมิตรมากมายที่เขามีความฝันมีเป้าหมายนะคะเดียวกันกับคุณเวลาที่เรามาพูดแบบนี้เราก็มีความสุขเพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนเข้าใจอ่ะเข้าใจในสิ่งที่เราพูดแบบนี้นะคะมันเหมือนกับว่าเรามาเชื่อมโยงกันขนาดนะคะอย่างโค้ชพี่เจี๊ยบนะคะแล้วก็ครูยุ้ยและทุกคนที่มาเจอกับครูนูอ่ะเราไม่เคยเจอหน้ากันเลยเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันในโลกออฟไลน์ด้วยซ้ำเราไม่เคยรู้ว่า ครูนูครูเจี๊ยบเป็นยังไงอันนี้ใส่จริงๆเป็นยังไงแต่เราอ่ะมาเจอกันแบบเนี้ยมันสานสัมพันธ์กันไปแล้วว่าครูนูเป็นคนแบบนี้นะน่ารักสดใสนะพูดเก่งนะพูดเรียบร้อย <laughs> ใครบอกตัวเองนี่แหละนะคะมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าอ๋อเรารู้จักกันตั้งแต่เราเห็นกันหน้าจอแบบนี้แล้วค่ะบางคนนะคะอยากที่จะดึงดูดลูกค้าลูกศิษย์ใหม่ๆเราก็มาพูดแบบเนี้ยคนอื่นเขาก็จะเห็นเราใช่ไหมคะมันก็จะมีความรู้สึกว่าอ๋อครูนูเป็นคนเข้าถึงง่ายเป็นคนแบบนั้นแบบนี้นะคะเพราะคนของเรานะคะมันมีเยอะแยะค่ะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะไม่ต้องคิดว่าเออฉันจะต้องไปเชื่อมสายสัมพันธ์กับใครที่ไหนอะไรยังไงต้องหาแบบไหนนะคะแค่คุณออกมาอยู่หน้าจอแบบนี้คุณก็จะเจอนะคะเพื่อนดีๆนะคะ mastermind ดีๆนะคะกลุ่มคนที่เขามีพลังงานบวกเดียวกันหรือใน กลุ่มพลังงานบวกเขาก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งเนาะว่ากลุ่ม mastermind นะคะซึ่งเป็นคนที่มีเป้าหมายเดียวกันเราก็จะคอยเป็นลมใต้ปีกผลักดันกันนะคะให้เดินไปสู่เป้าหมายอย่างทรงพลังค่ะถ้าวันนี้นะคะคุณมีความรู้สึกว่าของขวัญที่มีค่าที่สุดของฉันก็คือกลุ่ม mastermind ทักษะสายสัมพันธ์คุณต้องรีบเอาหน้ามาออกหน้าจอกล้องมือถือของคุณแบบนี้นะคะส่งพลังงานแห่งความรักพลังงานแห่งความเมตตานะคะพลังงานแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือเหลือเฟือ <laughs> เหลือเฟือที่อยู่ในตัวคุณนั่นแหละผ่านรูกล้องแบบนี้นะคะเหมือนที่คุณนูทำทุกวันค่ะทำไปทุกวันเลยค่ะทุกคนขนาดคุณอะทำงานในโลกออฟไลน์อ่ะกี่ปีมาแล้วอ่ะคุณยังทำได้เลยแค่คุณมาปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นยอดเยี่ยมขึ้นแล้วทำงานของคุณร่วมไปด้วยอ่ะมันดีขนาดไงมันเจ๋งขนาดไหนใช่ไหมคะทุกคนฉะนั้นแล้วอย่ายอมที่จะหยุดพัฒนาตัวเองเพราะการลงทุนในตัวเองนั้นมันเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้ค่ะ ครูนูก็ได้มาเรียนรู้ได้มาพัฒนาตัวเองในวันที่เรารู้สึกว่าฉันอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีแบบ ความฝันที่สว่างไสวความฝันที่ชัดเจนขึ้นใช่ไหมคะพอเราได้มารู้เราได้มาเรียนมันเลยทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่อู้งั้นฉันอ่ะไม่ยอมที่จะรู้คนเดียวแน่นอนนะคะฉันต้องส่งต่อมันออกไปและจะเป็นลมใต้ปีกให้กับผู้คนอีกมากมายนะคะทุกคนฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ ในปี 2564 นี้เป็นยุค 5G แล้วนะคะคุณควรที่จะให้ของขวัญตัวเองด้วยการลงทุนกับตัวเองค่ะเพราะมันเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้นะคะฉะนั้นของขวัญแรกเลยนะคะที่คุณควรที่จะให้ก็คือคุณต้องมาเรียนรู้ทักษะการทำออนไลน์ค่ะทุกคน หลายคนวันนี้รู้ว่ามันเป็นยุคออนไลน์มันเป็นยุคโซเชียลแต่ฉันก็ยังไม่รู้ที่จะต้องเริ่มต้นยังไงฉันไม่รู้ที่จะทำยังไงนะคะสวัสดีค่ะครูดาขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะรักและขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยค่ะทักษะการทำออนไลน์นั้นก็ไม่ได้มีอย่างเดียวเนาะขอบคุณมากค่ะครูดามีทั้งทักษะการพูดหน้ากล้องทักษะการออกมาไลฟ์ทักษะการสร้างความมั่นใจทักษะการ พูดทักษะการขายนะคะทักษะการถ่ายภาพการตัดต่อคลิปนะคะเห็นไหมว่าทักษะการทำออนไลน์นั้นไม่ได้มีอย่างเดียวมันเยอะแยะมากมายฉะนั้นแล้วนะคะวันนี้คุณต้องการให้ของขวัญตัวเองคุณก็แค่ลงทุนในสิ่งที่คุณอยากรู้ในสิ่งที่คุณอยากเรียนนะคะคุณเก่งอันไหนอยู่แล้วคุณก็ไปเรียนเพิ่มเติมหรือว่าคุณอยากจะเก่งเพิ่มทักษะอื่นคุณก็แค่ไปเรียนต่อค่ะยุคนี้การเรียนออนไลน์ก็ไม่ได้ราคาแพงก็ไม่ได้ยุ่งยากด้วยนะคะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ก็เรียนได้ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะครูดาที่ช่วยครูนูแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปนะคะขอบคุณมากเลยค่ะแล้วก็ทักษะที่สองแต่ทำมือสามนะคะ <laughs> สองทักษะการปรับลุคและภาพลักษณ์ของคุณค่ะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะเวลาที่เราแม้กระทั่งอยู่ในโลกออฟไลน์เราไปติดต่องานไปทำธุระไปซื้อขายไปซื้อของหรือว่าไปพบเพื่อนไปพบลูกค้าอะไรแบบนี้นะคะเราต้องแต่งตัวให้ดูดีไว้ก่อนหรือว่าเราต้องแบบปรับภาพลักษณ์ของเราแต่งหน้าแต่งตัวให้ดูน่าเชื่อถือใช่ไหมคะเห็นไหมเวลาที่เราไปธนาคารบ้างหรือว่าอะไรบ้างเขาก็จะให้เกียรติคนที่แต่งตัวดูดีนะคะสวัสดีค่ะน้องโบที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ รักและขอบคุณมากๆเลยค่ะฉะนั้นเราต้องรู้เลยว่าการขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะเราอยากให้ของขวัญกับตัวเองเราก็ต้องปรับลุคปรับภาพลักษณ์ของเราค่ะบางคนมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องปรับให้มันดูสวยเลิศเลอไปเลยหรือเปล่าหรือว่าฉันจะต้องปรับยังไงให้สวยแบบไหนนะคะคุณไม่ต้องคิดเยอะค่ะแค่เอาสวยในแบบเวอร์ชั่นของคุณที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าการที่เราอยากจะสวยเหมือนคนอื่น หรือว่าอยากที่จะแบบดูดีเหมือนคนอื่นนะคะ บางครั้งมันก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจอ่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะเป็นตัวของคุณได้เลยค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ การปรับลุคหรือว่าปรับภาพลักษณ์นั้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดูดีมากๆเลย ฉะนั้นเราควรที่จะปรับให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราเป็นตัวของเรา และคุณต้องมั่นใจในสิ่งที่คุณปรับเปลี่ยนนั้นด้วยนะคะ เพราะถ้าเราไม่มั่นใจอ่ะ คนอื่นเข้ามาดูเราเขาก็ รู้ถึงความไม่มั่นใจของเรานะคะ ฉะนั้นเป็นคุณเป็นตัวของคุณเอง ปรับลุคปรับภาพลักษณ์ให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ และมั่นใจในตัวคุณนะคะ และสิ่งที่3เลยนะคะ ทักษะการสานสัมพันธ์ เชื่อมโยงความสัมพันธ์ค่ะ ยุคนี้นะคะ หลายคนอาจจะยังมีเพื่อนอยู่ในโลกออฟไลน์ เราไม่ต้องไปสานสัมพันธ์เยอะแยะนะคะ ถ้าว่าคุณกลุ่มนั้นเพื่อนกลุ่มนั้นน่ะ เขาไม่ได้มี mindset เขาไม่ได้มีความคิดมีเป้าหมายมีความฝันเดียวกันกับเรา หรือแม้กระทั่งเพื่อนในโลกออฟไลน์อ่ะ ถึงแม้เราคบกันมานานมากอ่ะ เขายังเป็นนักดับฝันได้เลยค่ะทุกคน ฉะนั้นถ้ายุคนี้ยุค 5G เราอยากที่จะลงทุนกับตัวเองเนาะ เราควรที่จะ ปรับเปลี่ยนและก็คือลงทุนในการที่สานสัมพันธ์กับผู้คนที่มี mindset เดียวกัน มีเป้าหมายเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะ ครูพี่นีขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดวิวยอดแชร์ของครูนูนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ครูนูขอส่งต่อพลังธรรมชาติให้กับทุกคนในทุกๆวันนะคะ เห็นไหมครูนูก็ออกมาพร้อมธรรมชาติ และมาสานสัมพันธ์ให้กับทุกคนรับรู้ว่าครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่รักธรรมชาติและรักการเรียนรู้รักการพัฒนาตัวเอง รักการสานสัมพันธ์เชื่อมโยงสัมพันธ์กับกลุ่ม mastermind กลุ่มที่มีพลังงานบวกด้วยกัน กลุ่มที่มีความคิดเดียวกัน กลุ่มที่มีเป้าหมายเดียวกัน นี่คือการที่เราขึ้นออกมาพูดหน้าจอแบบเนี้ยมันทำให้เรารู้จักคนที่ไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน แต่มารู้จักกันผ่านรูกล้องแบบเนี้ย แต่เรามีความสัมพันธ์มีความรักมีความมั่นใจในกันและเชื่อถือกันนะคะ ใช่ไหมถัดนั้นแล้วถ้าวันนี้เรายังมีกลุ่มเพื่อนที่แบบมีเป้าหมายไม่เหมือนกันพูดอะไรก็ยังเป็นนักดับฝันให้เรา เราอาจจะตีตัวออกห่างมาก่อนนะคะ แล้วก็มาเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับเพื่อนที่มีกลุ่มเดียวกันทุกๆวันโดยการออกมาไลฟ์สดการออกมาแบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้คุณจะเจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าฉันโคตรมีพลังเลยที่แบบรู้ว่าทุกคนน่ะก็กำลังทำความฝันเหมือนฉันน่ะ แล้วฉันจะหยุดพัฒนาได้ไง ถ้าฉันหยุดแล้วไปคุยกับคนอะไรไม่รู้ที่ไม่ได้มีความฝันเดียวกันกับฉัน แล้วยังมาดับฝันฉันอีกแบบนี้นะคะ ฉะนั้นการที่เราลงทุนการที่ออกมาพูดแบบนี้ออกมาไลฟ์แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณเบญจนี อ๋อ <laughs> 3ไลฟ์เลยค่ะน้องโบ๊ทขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะใช้โทรศัพท์3เครื่องเลยหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณคุณเบญจนีมากๆเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะทุกคนครูนูรักและขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะถึงแม้เราไม่เคยเจอหน้ากันเราแค่เห็นกันแบบเนี้ยทุกคนก็เห็นครูนูทุกวันนะคะครูนูก็เห็นทุกคนทุกวันนะคะมันทำให้เรามีความรักความผูกพันและรู้ว่า คนกลุ่มนี้แหละเขามีพลังงานเดียวกันกับเราเขามีเป้าหมายเดียวกันกับเราและเรามาเชื่อมสัมพันธ์แบบนี้ดีกว่าการที่เราไปพูดกับใครก็ไม่รู้ที่เขาอ่ะไม่ได้มีเป้าหมายเดียวกันกับเราบางครั้งพูดไปยังมาตัดความฝันของเราทิ้งอีกแบบนี้เนาะขอบคุณมากอ๋อสุดยอดค่ะน้องโบ๊ท <laughs> รักและขอบคุณทุกพลังใจมากๆเลยนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะคุณนูเชื่อค่ะว่าถ้าคุณอยากจะลงทุนในตัวเองนะคะมันทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขและมีความรู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของฉันในยุค 5G นี้เลยก็ว่าได้นะคะ3ทักษะนี้คุณควรที่จะรีบลงทุนนะคะคุณนูเชื่อว่ายังมีคนอีกเยอะแยะมากมายค่ะที่ยังไม่ได้เอาตัวเองขึ้นมาลงทุนในจุดนี้นะคะครูนูนะคะคุณเบญจนีนะคะน้องโบ๊ทนะคะครูยุ้ยนะคะแล้วก็ใครอีก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ <laughs> ครูวินีนะคะครูดานะคะทุกคนนะคะแบบได้ลงทุนกับตัวเองหมดแล้วเนาะฉะนั้นนะคะเราควรที่จะ รู้ไว้เลยว่าสิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดสำหรับเรานะคะครูนูขอบคุณทุกพลังใจที่มาส่งให้ครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะครูนูขอยืนหยัดอยู่หน้าที่นี้บ้านนาแห่งความมั่งคั่งของครูนูนี่แหละค่ะ <laughs> ทำให้ครูนูโคตรมีความสุขทุกครั้งที่ออกมาเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับ mastermind ของครูนูนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเพจครูนูและให้พลังใจครูนูตลอดระยะเวลาการเดินทางนะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ รักและขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ